สองวิธีนะคะที่จะทำให้คนขี้เกียจนะคะ ชนะคนขยัน คุณรู้ไหมคะว่ามีอะไรคนนะคะที่ประสบความสำเร็จหลาย ๆ คนนะคะ มองดีๆ เขาจะเป็นคนขี้เกียจซะส่วนใหญ่นะคะ ขี้เกียจแบบไหน คุณรู้ไหมคะว่าคนขี้เกียจเนี่ยมักจะหาหนทางอะไรที่มันง่าย ๆ หาเงินง่าย ๆทำงานง่าย ๆ อะไรก็ได้ที่ได้เงินฉันทำหมด ส่วนคนขยันนะ โอ้โหทำงานงานทำงานเยอะๆทำงานหนักๆตื่นเช้ามาฉันต้องทำงานหนักฉันต้องหาเงินฉันต้องเวลาทุกนาทีต้องมีคุณค่าสำหรับฉันฉันต้องรู้ทุกอย่างฉันต้องรู้ทุกเรื่องในบริษัทฉันทำทุกอย่างแบบนั้นนะคะ อย่างนั้นล่ะค่ะคือคนขยัน แต่คนขี้เกียจประสบความสำเร็จได้สองข้อนี้ครูจะบอกเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ สิ่งที่เขาทำคือสิ่งอะไรที่เขาไม่ถนัดนะคะ เขาจ้างเอาซอร์สหมด เขาจ้างเอาซอร์สหมดเลยคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีเขาไม่มาทำเองค่ะ ฉันไม่เป็นนะคะอ่ะฉันจ้างคนเลยค่ะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าฉันไม่เก่งการตลาดโอเค ฉันไม่เป็นฉันจ้างคนเลยนะคะ หรือว่างานอะไรที่มันหนักๆต้องใช้คนนะคะ แพ็คของส่งของนะคะ เขาก็จ้างคน เขาไม่ทำเองนะคะ จ้างคนไปเลยค่ะ จบนะคะ อย่างนี้นะคะคือวิธีของคนขี้เกียจ เคล็ดลับข้อสองนะคะ คืออะไรก็ได้ที่มันน่าเบื่อเขาไม่ทำค่ะ ต้องมานั่งเข้าออฟฟิศบ่อยๆนะคะ ต้องมานั่งใช้ชีวิตอยู่ในออฟฟิศหรือว่าต้องมาอยู่กับคนหมู่มากนะคะแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดอย่างเงี้ยเขาไม่อยู่ เขาเลือกที่จะไปหาบรรยากาศที่ดีๆ กินกาแฟ นั่งคิดงาน ไลฟ์สด คุยกับลูกค้า โทรศัพท์กริ้งเดียวได้เงิน หรือว่าทำงานแบบสั้นๆนะคะ เดือนหนึ่งทำงานแค่สัก สองสาม วันก็ได้เงิน เวลาที่คนประสบความสำเร็จหรือว่าคนขี้เกียจที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะหาวิธีที่จะทำยังไงก็ได้ที่หาเงินมาง่ายๆนะคะ ถ้าใครนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยเคล็ดลับเนี้ยโดนมันจึ้งนะคะ <laughs> ถ้าคุณรู้สึกว่ามันจึ้งในใจคุณนะคะ แล้วคุณบอกว่าครูคะหนูอยากทำธุรกิจค่ะ หนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ หนูจะทำธุรกิจอะไรบ้างตอนนี้ที่หนูจะสามารถที่จะสร้างเงินนะคะ หนูจะเป็นคนขี้เกียจแล้วรวยคนนั้นนะคะ ถ้าสนใจรายละเอียดในเรื่องของการเรียนในการสร้างธุรกิจนะคะ ติดต่อครูมาได้นะคะ ครูลิต้าสอนสร้างธุรกิจกับสิ่งที่คุณรักค่ะ